สวัสดีครับ ผม Holland Ezy นะครับ คุยง่ายสบายอารมณ์ วันนี้ผมจะมาทำคลิป เอ่อ ไม่ใช่เล่นเกมนะครับ วันนี้เชื่ออะไรวะเนี่ย ผมจะมาทำคลิป วี อาร์ นะครับ เป็นแบบ ไม่ใช่ วี อาร์ ดิเขาเรียกว่าอะไรนะ YouTube นะครับ สามร้อยหกสิบ องศา คือผมเข้ามาในคลิปที่มันเป็นไข่วันนั้นน่ะ คือต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ คือผมเนี่ยจะมาลองทำคลิปเกี่ยวกับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ คือเป็นคลิปที่เราสามารถหมุนนะครับ ได้ทั่วรอบๆบริเวณเลยนะครับ ได้ทุกทิศทุกทาง ชื่อตัวอะไรวะนั่นน่ะ ผมไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาหรือเปล่านะครับ คลิปนี้ผมไม่เคยดูเลยนะครับ นี่คือจะเป็นครั้งแรกที่ผมจะดู อะไรอ่ะ เฮ้ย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 มันร้องทำไมวะ เชี่ยน่ากลัวชิบหายเลย โอ้โห เสียง นี่เราต้องรีบขึ้นลิฟต์ใช่ไหม ผมไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรผมหรือเปล่านะครับ เฮ้ย อือหือ โคตรน่ากลัวเลยอะซึ่งผมดูคร่าวๆแล้วนะครับ คลิปนี้มีประมาณ สาม นาทีนะครับ แต่แค่ยังไม่เคยเข้ามาดู ตกใจหมดเลย มันจะพาเราไปไหนวะเนี่ย มันเหมือนมีคนเล่นให้อะครับ แล้วแบบ เหมือนมีคนเล่นเกมข้างในอยู่แล้วอะ เราแค่มีหน้าที่หมุนไปหมุนมานะครับ โอ้โห มีหนูด้วย อะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ นี่คือเราจะเข้าไปจริงๆใช่ไหม เหมือนเรานั่งบนวีลแชร์นะครับผม เฮ้ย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 เชี่ยแม่ง อือหือ เฮ้ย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 ชูเดียอยู่ อ่านไม่ทัน อือหือ ต้อนรับอย่างอบอุ่นมาก ได้ยินเสียงหัวใจครับทุกคน เสียงมันใกล้มากเลยอะ เฮ้ย ตัวอะไรอะ อย่านะ ไอ้เหี้ย ตายเลย สลบ เฉยๆ โอ้โห มัน เหมือนเหมือนเราเบลอๆนะครับ มันจะทำอะไรเราเปล่าวะ โอ้โห อะไรอะ ได้ยินเสียงเหมือนเครื่องตัดหญ้า เอ้ย ใจเย็น ใจเย็นเพื่อน โอ๊ย มันทำอะไรเราอะ ตัดขาเหรอ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย นึกว่าจบแล้ว ตัวเลือดเต็มเลย เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามันจะปิดอะ ใช่จริงด้วย มีอะไรในนี้เปล่าวะ ได้ยินเสียงคนกระซิบอะ เสียงแถวนั้น เฮ้ย เฮีย โอ้ my god จบหรือยัง จบแล้วนะครับ คลิปนี้ ก็เดี๋ยวเราลองไปดูวิดีโออื่นต่อนะครับ เฮ้ยมันเดินมาแล้วอะ ทุกคน มันจะทำอะไรเราเปล่า มันจะทำอะไรเราเปล่า ทำอะไรเราเปล่าอะ อะไรวะเนี่ย ตายเลยอะ ตายเลย ร้องไห้เหรอ อะไรอะ What? เอ้า เดินไปไหน เดินไปไหนวะ เฮ้ย คุณยายร้องไห้ได้ด้วยอะ ตัวนิดเดียว มันเดินไปฟ้องใครเปล่าวะ ผมรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยละ เฮ้ย ประตูปิดว่ะ อ้าว มันเดินมานี่จริงด้วยว่ะ ทุกคนตอนนี้ โอ้โห โอ้โห ชัดเจนมาก ยายมีแบบ หลานด้วย หลานตัวน้อยของยาย มาฟ้องเหรอ มาฟ้องเหรอ อ้าว โอ้ขี่ ขี่หลังงี้เลยเหรอ ขี่คอ เดินไปคุณยายกับหลาน ไป ห้อง เฮ้ย นี่มันห้องที่เราอยู่นี่ว่ะ เฮ้ย ชิบหายละ เปิดใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เดินเข้ามาแล้วอ่ะ เดินเข้ามาแล้วอ่ะ กูว่ามันเห็นแน่เลย อ้าว หลานลงมาด้วย ชี้ด้วย เล่นเกมจริงไม่มีอย่างนี้นะ โอ้โห โอ้โห เรียบร้อย จบคลิป เรามาดูคลิปนี้กันอีก อีกคลิปหนึ่งนะครับ อะไรวะเนี่ย มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ มันมืดมากเลยครับ อ้าว ไฟเปิดแล้ว นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย นั่งเก้าอี้อยู่ มันมีเปียโนตรงนั้นด้วย เงียบดับไปแล้วอ่ะ ฮะ เสียงอะไร มันเงียบมากเลยทุกคน เฮ้ย ข้างหลังเหรอ เปียโนเล่นเองปะ อ๋อ ดับอีกแล้ว วิดีโอนี้เล่นกับความมืดเหรอ ผมได้ยินเสียงนาฬิกาครับ เอาไฟเปิดอีกแล้ว เปิดเปิดดับดับ เลือกเอาสักอย่างหนึ่ง เสียงอะไรอ่ะ ผมได้ยินเสียงอะทุกคน น่ะน่ะมีคน เห็นคนเดินผ่านวิ่งผ่านไปด้วยอ่ะ เหมือนเด็กอะครับ เสียงเหมือนมีเด็กผู้หญิงหัวเราะอ่ะ อันนี้ไง นี่ไง มันวิ่ง ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เออ ไฟเปิดแล้ว เสียงอะไรวะ เฮีย ชัดเจน ค่อนข้างที่จะแบบกลัวนะครับ เริ่มรู้สึกหลอนละ เฮ้ย คือคลิปนี้เหมือนเราจะเดินไปไหนไม่ได้นะครับ เป็นคลิปที่ให้เราแบบเหมือนนั่งอยู่เฉยๆหรือเปล่า และให้ผีมันเดินเข้ามาเอง ก็ให้ความน่ากลัวอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ อะไรวะน่ะ ในทีวีน่ะ มันคืออะไรอ่ะ ตัวอะไรมันมันกำลังเข้ามาในประตูเหรอ ผมรู้สึกว่ามันจะเข้ามาในประตูหน้านี้ว่ะ มันอยู่หน้าประตูเราอะ มันเหมือนกำลังกำลังพยายามเปิด อือหือ อะไรอะ ข้างหลังมีอะไรปะ ไม่เหี้ย อะไรอะ คืออะไรอะ อะไร เสียงประตูเปิด มันกำลังเข้ามาเหรอ อะไรอะ ฮะ เสียงอะไรอะ กลัว มันมืดไปหมดเลย อะไรวะ ผมมองไม่อะไรไม่เห็นเลยนะครับ เหมือนมันปิดไฟไว้อยู่ เอ้ย ใครอะ ฮัลโหล ตัวเดียวกับที่มันอยู่ในทีวีเมื่อกี้ป่าวะ มันอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ย อือหือ จบใช่ไหม จบแล้วใช่ไหม เฮียไม่จบอีก เฮีย อะไรอ่ะ น่ากลัว มันร้องไห้ มันหันมา เฮ้ยเฮ้ย อะไรมึงจะแดกกูเหรอ มันยกยกยกเก้าอี้กูด้วยอ่ะ มันลากเข้าไปแล้วอ่ะ อะไรอ่ะ มันจะกินเราแน่เลยอ่ะ ตายห่าละ อือหือ อะไรของมึงเนี่ย อะไร อ้าว ไฟดับอีกแล้ว อะไรของคลิปนี้วะเนี่ย ไฟเปิดด้วย เปิดเปิดดับดับอะคลิปนี้เอ้ย เฮียของลอยได้ มีพลังงาน มีพลังงานบางอย่าง เอ้ย ตก เฮ้ย เมื่อกี้อะไรวะ น่าจะโดนอะไรหลอกอะ ใช่ไหม ไม่หลอกก็ฆ่ามีสองอย่าง เอาจบแล้วนะครับ ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ มีคลิปอะไรสนุกสนุกเดี๋ยว เราจะมา reaction กันนะครับ ที่เป็นคลิป สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยนะครับ ก็สนุกดีนะ น่ากลัว ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ Subscribe กดแชร์ แล้วก็ ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ว่าอยากให้ทำแนวไหนก็ สำหรับวันนี้ก็ นะครับ ส่วนใหญ่เป็นคลิป Horror นะครับ ก็เอาแค่สามคลิปนี้ก่อน ก็ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ